มีพี่น้องมุสลิมของผมบางคนได้บ่นถึงคุณว่า คุณได้พิสูจน์กุรอานด้วยกับวิทยาศาสตร์ เนื่องด้วยเหตุนี้เอง มันจึงเข้าใจได้ว่าสถานะของกุรอานนั้นอยู่ต่ำกว่าวิทยาศาสตร์ และดูเหมือนว่าวิทยาศาสตร์นั้นจะเป็นสิ่งที่มาแยกระหว่างความจริงกับความเท็จ คุณจะมีความเห็นว่าอย่างไรครับ ความเห็นที่พี่น้องท่านนี้ได้ให้มาที่ว่า เมื่อผมนั้นพยายามพิสูจน์กุรอาน โดยใช้วิทยาศาสตร์มาช่วย ก็จะเหมือนกับว่าผมจะพยายามพิสูจน์ว่า วิทยาศาสตร์นั้นอยู่เหนือกว่ากุรอาน ซึ่งสิ่งดังกล่าวนี้นั้นเป็นเท็จ มันเป็นเท็จโดยสิ้นเชิง ถ้าใครคนใดจากคุณได้ดูวิดีโอของผม ในเรื่องกุรอานและวิทยาศาสตร์สมัยใหม่แล้ว พวกเขาก็จะรู้ได้ว่า ผมนั้นกำลังเปรียบเทียบมาตรฐานที่ใช้ในการตัดสินของเรา มาตรฐานการตัดสินของมุสลิมนั่นก็คือกุรอาน ด้วยกับมาตรฐานที่ใช้ในการตัดสินของผู้ที่ไม่ใช่มุสลิม ซึ่งก็คือ วิทยาศาสตร์ และผมได้พูดว่ากุรอานนั้นเป็นคำสอนสุดท้ายและท้ายสุดที่มาจากพระผู้เป็นเจ้า นั่นคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งได้ถูกประทานมาให้กับท่านศาสนทูตท่านสุดท้ายและท้ายสุด นั่นคือมูฮัมหมัดขอความสันติจงมีแด่ท่าน และในทุกยุคสมัยนั้น กุรอานก็ได้พิสูจน์ตัวมันเองแล้วว่าเป็นคำพูดที่มาจากพระเจ้า ก่อนหน้านี้นั้นคือยุคสมัยของการแสดงปาฏิหาริย์และกุรอานก็คือปาฏิหาริย์ของปาฏิหาริย์และจากนั้นก็เข้ามาสู่ยุคของวรรณกรรมและบทกวีโคลงกลอนอัลฮัมดุลิลลาห์ทั้งนักปราชญ์ที่เป็นมุสลิมและไม่ใช่มุสลิมเช่นเดียวกัน พวกเขาได้กล่าวกันว่ากุรอานนั้นเป็นวรรณกรรมภาษาอาหรับที่ดีที่สุดที่มีอยู่บนหน้าโลกนี้ แต่ว่ามาในวันนี้นั้นมันไม่ใช่ยุคสมัยของวรรณกรรมและบทกวีโคลงกลอน ปัจจุบันนี้นั้นมันเป็นยุคสมัยของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และถ้าคุณได้เปรียบเทียบกุรอานดูกับวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ คุณก็จะรู้ได้ว่ากุรอานนั้นอยู่เหนือกว่ามาก เมื่อผมได้เปรียบเทียบกุรอานกับวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ ผมกำลังจะบอกว่าสิ่งที่วิทยาศาสตร์ได้รู้มาเมื่อไม่นานมานี้ นั่นก็คือเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว สี่สิบ ปีที่แล้ว ห้าสิบ ปีที่แล้ว หนึ่งร้อย ปีที่แล้วนั้น แต่กุรอานได้กล่าวเอาไว้แล้วเมื่อ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีที่แล้ว ยกตัวอย่างเช่น กุรอานได้กล่าวถึง การสร้างจักรวาลเอาไว้ ในสุเราะห์อัมบียะห์บทที่ ยี่สิบเอ็ด องค์การที่ สามสิบ
أولم ير الذين كفروا
และบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาเหล่านั้นไม่เห็นดอกหรือว่า
أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما.
แท้จริงชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดินนั้น แต่ก่อนนี้รวมติดเป็นอันเดียวกัน แล้วเราได้แยกมันทั้งสองออกจากกัน ดังกล่าวนี้นั้นมีความเหมือนกัน กับบิ๊กแบง และบิ๊กแบงนั้นได้บอกไว้ว่าจักรวาลของเรานั้น ครั้งหนึ่งมันเคย เป็นเพียงกลุ่มก๊าซแรกเริ่ม จากนั้นก็เกิดการระเบิดครั้งใหญ่ การขยายตัวในระยะที่สอง ก็เกิดเป็นกาแล็กซี่ ดวงอาทิตย์ ดวงดาวต่างๆ รวมถึงโลกของเราด้วย และดังกล่าวนั้นก็คือขั้นตอนในการกำเนิดจักรวาล ขั้นตอนดังกล่าวนี้นั้นได้ถูกบอกเอาไว้ครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม โดย นักวิทยาศาสตร์สองคน ซึ่งเขาก็ได้รับรางวัลโนเบล ซึ่งสิ่งดังกล่าวนี้นั้นย้อนหลังกลับไปได้มากสุดก็แค่ สี่สิบเจ็ด ปี ห้าสิบ ปีที่แล้ว แต่ลองคิดดูก็แล้วกันว่ากุรอานได้กล่าวไว้เมื่อ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีที่แล้ว ถึงการสร้างจักรวาล บิ๊กแบงซึ่งเราได้รู้กันมาเมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้ว แต่กุรอานได้กล่าวเอาไว้แล้วเมื่อ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีที่แล้ว ดังนั้นแล้วเมื่อผมได้นำมาตรฐานการตัดสินของผู้ปฏิเสธพระเจ้า ของผู้ปฏิเสธศรัทธาของผู้ที่ไม่ใช่มุสลิมนั่นก็คือวิทยาศาสตร์มาเปรียบเทียบกับมาตรฐานตัดสินของเรานั่นก็คือกุรอานผมได้พูดเอาไว้ว่ากุรอานนั้นไม่ใช่ตำราของ S C I E N C E นั่นก็คือวิทยาศาสตร์แต่มันคือตำราเกี่ยวกับคำสอนและข้อเตือนใจต่างๆนั่นคือ S I G N S นั่นก็คืออายาต และก็มีอายาตต่างๆมากกว่า หกพัน อายาตมีมากกว่า หกพัน คำสอนและข้อเตือนใจต่างๆในกุรอานอันทรงเกียรตินี้และก็มีมากกว่า หนึ่งพัน โองการที่ได้พูดเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เอาไว้ และเมื่อเราได้นำมาเปรียบเทียบกันแล้วเราก็จะรู้ได้ว่ามาตรฐานการตัดสินของเรานั้นนั่นก็คือกุรอานอันทรงเกียรติอยู่เหนือกว่ามากดังนั้นแล้วเมื่อผมได้เปรียบเทียบระหว่างวิทยาศาสตร์และกุรอานอันทรงเกียรติไม่มีตรงไหนเลยที่ผมได้กล่าวเอาไว้ว่าวิทยาศาสตร์อยู่เหนือกว่า ทั้งหมดที่ถูกกล่าวเอาไว้ในกุรอาน เมื่อ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีที่แล้วนั้นวิทยาศาสตร์ก็เพิ่งจะมารู้เมื่อไม่นานมานี้เอง ดังนั้นแล้วสิ่งที่ผมกำลังพยายามจะพิสูจน์ก็คือว่ากุรอานอันทรงเกียรติของเรานั้นนั่นก็คือคำสอนสุดท้ายและท้ายสุดที่มาจากพระผู้เป็นเจ้านั่นคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งได้ถูกประทานมาให้กับท่านศาสนทูตท่านสุดท้ายและท้ายสุดนั่นคือมุฮัมมัดขอความสันติจงมีแด่ท่านมันคือตำราอันเป็นที่สุด มันนั้นมีความสูงส่งเหนือกว่าวิทยาศาสตร์สมัยใหม่เป็นอย่างมากดังนั้นแล้วถ้าคุณได้ฟังบรรยายของผม ดูให้ดีและฟังด้วยความตั้งใจแล้วคุณก็จะรู้ได้ว่าผมกำลังยกสถานะของกุรอานอยู่โดยให้อยู่เหนือกว่าวิทยาศาสตร์เป็นอย่างมากไม่เลย ที่ผมจะกล่าวว่าวิทยาศาสตร์นั้นอยู่เหนือกว่ากุรอานผมกำลังใช้มาตรฐานตัดสินของพวกเขานั่นก็คือวิทยาศาสตร์โดยนำมาเทียบกับมาตรฐานตัดสินของเรานั่นคือกุรอานและกุรอานนั้นก็อัลฮัมดุลิลลาห์มีความเหนือชั้นและได้พิสูจน์ตัวมันเองว่าอยู่เหนือวิทยาศาสตร์ ผมว่านั่นคงได้ตอบคำถามให้แล้วนะครับ